สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลช้างเอฟเอคัพในรอบรองชนะเลิศประจำวันพุธที่ 7 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ฉลามชลชลบุรี FC ก็เอาชนะทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 2-1 ฮะ โดยที่เกมนี้ชลบุรีนำไปก่อน 1-0 จากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยิงเข้าไปนาทีที่ 25 ก่อนที่บุรีรัมย์มาตีเสมอได้จากสุภโชคสารชาตินาทีที่ 28 ฮะ แต่แล้วในครึ่งหลังก็เป็นทางจูเนียร์เอลสตอลครับยิงเข้าไปนาทีที่ 59 ให้ชลบุรีนำ 2-1 และสุดท้ายก็เป็นชลที่ชนะไปด้วยสกอร์นี้ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก ส่วนอีกคู่หนึ่ง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็แพ้ให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไป 1-2 เกมนี้เนี่ยเชียงรายนำไปก่อน 1-0 จากชัยวัฒน์บุราณครับยิงเข้าไปนาทีที่ 38 ก่อนที่แบงค็อกจะมาตีเสมอได้จากมิก้าชูนศรีนาทีที่ 74 แล้วก็เป็นบิลโลซิมาครับยิงประตูชัยให้เชียงรายแซงนำ 2-1 นาทีที่ 86 ครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศตามหลังชลบุรี FC ไปติดๆเลย ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศครับจะเป็นการเจอกันระหว่างฉลามชลชลบุรี FC แล้วก็กวางโซ้งเชียงรายยูไนเต็ดครับในวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนฮะใครชนะรายการนี้ครับได้เงินรางวัลไปเลย 5 ล้านบาท แล้วก็ยังได้โควต้าไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาล 2022 ในรอบแบ่งกลุ่มเลยนะฮะก็ถือว่ามีเดิมพันค่อนข้างสูงเลยฮะรับรองว่าอาทิตย์นี้เดือดแน่นอน